กลับไปก่อน ดีไม่มีท่าสวัสดี หนึ่งมึงมีไหมหนึ่ง
แล้วเนี่ย
เอ้ยเติมมาเหรอ
อืม
มันทำไมเฟี้ยวจังเลยพี่ชาย
เติมก็พ่อมึงละ มันเข้านี้
เขาแจกฟรีเหรอ โอ้
กูต้องมาเติมใช่ไหมพัด
แต่ฉันยังนานเธอไป ทุกทุกอย่างก็แค่เพียง
กูกดตัวกูไม่นอนพัด
ไอหนึ่งทำไมไม่ใส่สกิล ลมแม่งชอบหายเลย
อันนี้มันไม่ใส่
ไม่รู้มันจะ โอเคแค่นี้แหละ
เร็ว
หนึ่ง
ๆมันได้ลงคลิปไหมเนี่ย
ตัดไออันไทย เอ้ยถือของด้วยดิมันดูไม่เท่เลยไม่ถือ
กูดูปืนนี้
เออเข้าใจได้แต่รู้ไหมกูถืออะไร
ถือด้วยกันแล้วกัน กด
เฮ้ย ลงแรงครับ skill ครับ skill เรื่องเลือดของผม
กูจะเติมมาอยู่สักเติมสัก สัก
ห้าพัน
ไม่ถึง สักแปดร้อยเก้าร้อย
สองพัน ไม่สองพันอ่ะมันจะเหมาตู้เลยแล้วก็เหลือเศษสุ่มอันอื่นได้อยู่
กูจะแบบเติมเก้าร้อยหกพันอ่ะ ถ้าเติมหกพันล่ะ
แล้วแต่มึง
มึงน่ารวยขนาดไหนเติมหกพันจะไปเติมได้ ห้าวันหนึ่งชั่วโมง
โอ้
กูกำลัง อย่าเป่าดิเตะ
ฮะ
<laughs> อย่าเป่าดิเตะช้อปปี้ อีเซียชนิด วัดนอนไหมไม่ เหลือ นี่ก็ไม่ลง
ฮานี่กูเข้าไม่ลง
วันนี้ก็ไม่ลงนะ วันนี้ผมจะลง แล้ววันนี้ลงไหม นี่
ไม่ลง
ฮะ ทำไมฉันชอบเล่นกับเพื่อนสองคนจะได้ที่หนึ่งละ
เพื่อนผมเข้าแล้วแต่ผมยังไม่ได้เข้า ค้าง
ค้างหาพ่อมึงสิ พ่อมึงจะค้างเหรอ ค้างค้าง
เฮ้ย
ที่ขอชื่อ
ตายห่าพอดี
เรือดำน้ำ เจอกูแน่ไม่ตายกูเก็บได้สิบเอ็ดคิวนี่นะ
หนึ่งไม่เอาหนึ่งหนึ่ง
กูอยู่คนเดียวเลยมึงไปอ่ะ
เอพีด้วย
ตัวเดียวเอง
กูจะไปฟาร์มตรงนั้นแล้วกัน
กูกลัว กูอยากดูพี
มันไม่มีพี
เออว่ะ พีนี่กูเก็บได้นะคิว
วงกูเท่ดีอะ แม่เออล่มกูเท่
โอ้มีคนใส่ร่มเหมือนมึงด้วย
วิ่งลงตามไป
ซอสไม่มองไม่ติด ไอ้นี่ทะลุบอ
มีตัวอยู่กับมึงไหม
มี มันตายแล้ว แม่งตั้งไอ้บอลไม่ติด ไอ้ปืนกูขอบใจ
มาไว้ปืนกู
ปืนเหี้ยอะไรวะ
ปืนปิ้วปิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหรียญห้าร้อยของกู ปืนกูอย่าแย่ง
เฮ้ยพ่อมึงเจอไอ้ดอกของวะ
กูก็อยากได้เหมือนกัน airdrop อะ
กูได้ปืนกระสุนปืนไม่จำกัด
กูก็อยากได้กูเล่นประจำ
เอาไอโฟไหม
ถ้าเป็น ไม่ ถ้ามันเป็นร้อยนัดนะของโหดค่า
ร้อยแหละ
ร้อยบาท
ร้อยนัดนี้
ปัง
โทรศัพท์มันชอบแหลกมันก็เลยเล่นยาก
งานงาน
เพราะไอ้แบงค์มันชอบเด้าโทรศัพท์มึง
เออมันชอบเด้าจังไหนก็บ่รู้เด้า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 เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาคาตานะไหม
ไม่ไม่ไม่
เอา
มันด่ามึงไอ้สัตว์
ฮะ ใครด่า
โอ้ยแหลก
ด่าพ่อมึงสิ
อุ๊ย
ทุกคนครับมันอาจจะแหลกทุกคลิปเลยนะถ้าผมถ่ายอ่ะ พอดีว่าการถ่ายคลิปอ่ะมันก็จะแหลกอยู่แล้วนะ
มันไม่แหลกครับ โทรศัพท์มันกากครับ
ขออ่าง
อ้างพ่อมึงสิ
ลองถ่ายดูดิมันจะรู้ว่ามันแหลก
กูก็ถ่ายนี่
เอาเหรอกูลืมไปกูคิดว่ามึงยังไม่ถ่าย ผมลืมว่าช่องเพื่อนผมชื่ออะไรแต่ก็อยากไปติดตามมันเถอะ
ชิคเก้น
เออหนึ่งช่องมึงชื่ออะไร
เอ้ามึงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อกระเทียมเดินได้นะ
<laughs>
ทำแส
กูเปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะ
ง ใจ
ชื่อหนึ่งน้องหนึ่ง
อ๋อ TikTok กูหมายถึง YouTube
โอ้ยสัตว์
ไม่มี
กูจะลง YouTube นั่น
เอาก้อนไหม
เออวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวไปเอาแต่ถ้าเจอซองหนึ่งนัดบอกนะปืนในตัด
เจอพอดีเลย
อืมเล่นไหมล่ะถ้าไม่เล่นกูขอ
กูเล่นสิกูชอบเลย แต่ลักษณะมากกว่า
ฟัง
พัดกูไม่เจอเลย
แส
กูไม่เจอเลยพัด
นไกล
อ๋อ
อากา
เอาทำไมวะ
ศตอนนั้น
มันพูดว่าอะไรวะ
โอ้เธอ
เอาทำโอ้
ม
ว่าเจอีพอดี
อะไรเยอะ
<laughs>
นัก
มึงพูดอะไรมาเพลงนี้ร้องเพลงอืมอะไร
อู้เหรียญห้าร้อยเอาไปชุบไอ้หนึ่ง
ใช่ไหม
เจเจอย่าเพิ่งพี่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 
ห้าสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า
กูยังฟาร์มของไม่อิ่มเลยหนึ่ง
สี่สี่สี่สองแปดสี่
เมื่อกี้ของอ่ะ
เออ
สามสิบสามสี่
มันอร่อย
กินอิ่มมันกี่ครับ
สอง
สาม
หนึ่งสองสอง
ถ้ากูถ้ากูได้เหรียญเป็น ล้านหนึ่งอะ
แปดหนึ่งแปด
รอบหน้ากูจะเล่นแบบ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสาม
วัดวัด เฮ้ย
เออ
นี่กูศูนย์เต็มอัตราดิ
สองสี่แปดสองห้า
แบงค์มีเสิร์น
ฮะ ผมชอบใช้เฮ้ยดีเซิร์ตพี่วัดดีเซิร์ตไม่จำกัดได้อยู่นะ ดีเซิร์ตไม่จำกัดไม่เคยจับได้
ไม่มีวันอยู่ในแรง
นี่
ตังตังสองพันหมดภายในแป๊บเดียว
มันมีนะ
เชื่อไหมหนึ่ง
อืม
ดูดิ ตังสองพันกูหายไปละ
สัตว์ แต่กูไม่ให้เงินมึงหรอก
เออแล้วแต่
ขอตั้งหน่อยพี่พอถอม
ลงเสร็จก็ต้องตัดคลิปตัดนานนาน
แล้วกูเจอตัว
มันก็สู้กูว่าสู้ไหว ถ้าตาย
สี่ตัวชิบหาย
ถ้าตายก็ชุบไม่ได้ หนึ่งหนีก่อนหนึ่ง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 
มันยิงกูพอดีกูดีดหนีมันพอดี
กูบอกมันน่ารอด ไปไปไปหนีไปหนีไป
มันชุบพอดี พร้อมชุบไหม
ชุบนะแต่ถ้ามึงเออ
ฮะ
ว่าละ ฮอตอยู่ข้างบนไง เฮ้ยเสียงดัง เออ
ไปชุบ ลงข้างล่างลงล่าง ล่าง
ไม่
อาปีโออายู
อ่า
แบงค์มีจะไปพังปืน
อย่า
อืมประกอบได้อยู่
ร้องไอ้หนึ่ง
ยาพี่หนึ่งประกอบได้อยู่
ประกอบได้ดัง
หนึ่งอย่าร้องหนึ่ง
เขาก็ร้องดัง
อืม
เดี๋ยวเขาก็ด่ามึงเดี๋ยวเขาไล่หนีเลย
ไปน้องมันได้ไหม
เดี๋ยวเขา ตามจากอย่า แม่อย่ากลัวคนอื่นดิเขาก็อยู่ดีๆของเขามึงไปกวนเขา
โอเครับจ้ะ
เอาไปป้อง
เจ๊เจ๊บัตรฟ้า
เยอะ
หนึ่งอย่าไปไกลนะหนึ่ง โอ้
ไม่ได้ไปไกลตรงไหนอยู่ตรงนี้
คือมึงไปแล้วมึงรอกูได้ไหม
เราได้
ถ้ามึงตายนะกูจะได้ไปซ้อน
ซ้อนจุดเหรอ
ปุ้ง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 
ซ้อนด่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาเร็วๆวัด มึงไม่มากูแจ้งตำรวจจับมึงนะ
ตัวฉันตามเธอไป ทุกทุก แค่เพียงว่าไม่เธอ โอ้โห
เขามึงเจอนั้นขอหน้าวัด
ฮะ
เอ็มพีสี่ศูนย์
ก็ใช้ไปดิ เล่นไม่เป็น
กูยังไม่รู้จักเลยเอ็มพีสี่ศูนย์เลย
มาดู airdrop กันว่าจะได้ร้อยนัดไหม
พอมีตัวมา
ก็ ไม่มี
ตัวกูสิมี
หนึ่งจ้า
นี่เหรอวะ นี่ตรงนั้นอ่ะตอนนี้กูเรียนอยู่ตรงนั้น บนราคาตรงนั้นอ่ะ ไปยิงมันได้ไหม
อย่าอย่าไปเปิดมัน
ขอยิงปืนตรงต้นสักอัน
อย่า กูบอกอยู่อย่าไปเปิดมันนะ
เอามาแล้ว
อันนี้กูขอได้ไหม โอ้ทอมสัน
ขอเล่นกูชอบ มันแซ่บ กูชอบเล่นอยู่ในโซเฟียตาย บอส แม่บอกว่ามึงอย่าเล่นคนเดียว
มามาเอา airdrop airdrop ไซเบอร์นะ
สายเก็บ airdrop เหรอ
เออ
มีรถมา
รถไหนมึง
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
แล้วแต่มึงนะ
ผมไม่เห็นจะเจอทุกตัวเลย
มีตัวมา
อยู่หน้ามึง เป็นตี้เลยหนึ่งแลน
อืมมึงตัวแรงบอส
อู้มันแหลก
ก็มึงถ่ายคลิปอะ
อ้าวจะไม่ได้ถ่ายได้ไงมันแหลกอะ
มันมี sniper ด้วยอ่ะมันมี sniper
เล่นอีกตา
บอส
เล่นอีกตาก็พอบวกสามเก้าได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เอามา
skill ก่อน
ปุ้ง
skill ดึงเลือดค่า
ปุ้ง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 ปุ้
ยังไม่ทันได้ใช้เลย
เป็น skill ก่อนเป็น
งปุ้ง
skill ก่อน
ปุ้ง ปุ้ง
เอาเลยนะ
เออแค่นี้แหละไม่ต้องดูละ
ปุ้ง